รีวิว Power Amp อีกหนึ่งแท่นเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะครับคราวนี้เรามา test ที่สี่โอห์มเราก็ดู scope รูปขึ้นเราก็ดูตรงที่มัน peak สุด แต่ว่าก่อนจะไปทดสอบเสียง ผมจะพาดูข้างในของ Power Amp รุ่นนี้ก็น้ำหนักครับไม่เยอะครับหิ้วไปงานอย่างนี้ได้สบายนะครับ สวัสดีครับ Hippo Audio นะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิว Power Amp อีกหนึ่งแท่นเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะครับเป็น Power Amp ของแบรนด์ PROEUROTECH นะครับส่วนจะเป็นรุ่นอะไรเดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับอ่าสำหรับวันนี้ผมก็จะมา test วัดสเปคของตัว Power Amp เป็นของแบรนด์ PROEUROTECH จะเป็นตัว D สี่สี่ห้าศูนย์ อ่านะครับตัว สี่สี่ห้าศูนย์ นี่ก็คือเป็น Power Amp สี่ Channel อ่าเป็น Power Amp สี่ Channel แล้วก็เป็นระบบ Class D นะครับวันนี้ผมก็จะมา test กำลังดูว่าที่ตามสเปคโรงงานมาเขาบอกว่าก็คือกำลังวัตต์แปดโอห์มอยู่ที่สามร้อยห้าสิบวัตต์สี่โอห์มอยู่ที่ห้าร้อยหกสิบวัตต์ว่ามันจะจริงไหมเดี๋ยวผมมา test กันครับโอเคคราวนี้ผมก็ทำการต่อระบบเบ็ดเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวผมก็จะปล่อยสัญญาณมานะครับก็อุปกรณ์สำหรับการ test ของเราก็เหมือนเดิมนะครับอย่างทุกคลิปที่ผมเคยทำก็จะมี dummy load แล้วก็ scope ตัวจ่ายสัญญาณมีมิกเซอร์มีมิเตอร์วัดโวลต์ output ของตัว power amp คราวนี้ผมต่อระบบเรียบร้อยผมจะใช้ channel ที่หนึ่งในการทดสอบวัดสเปคที่แปดโอห์มก่อนโอเคครับคราวนี้ผมก็จะปล่อยสัญญาณนะครับเดี๋ยวดูฝั่งนี้ เปิด power amp สี่ channel เป็น power amp ขนาด หนึ่ง ยู นะครับขนาด หนึ่ง ยู น้ำหนักไม่เยอะนะครับตัวนี้เป็นระบบ Class D อ่าเหมาะมากนะครับกับการไปใช้งานระบบเสียงกลางแจ้งก็ได้นะครับอย่างนี้ outdoor indoor ได้หมด โอเคคราวนี้เรามาทดสอบเดี๋ยวผมเพิ่ม volume channel ที่หนึ่งปล่อยสัญญาณเราก็ดู scope รูปขึ้นเราก็ดูตรงที่มัน peak สุดอ่าโอเคนะครับเป็นตัว power amp ที่มาใหม่นะเพิ่งเข้ามาอันนี้มันส้มไม่ยังคลิปแล้วอยู่ประมาณห้าสิบเจ็ด output เอ ซี แปดโอห์มอยู่ที่ห้าสิบเจ็ดโวลต์ห้าสิบเจ็ดโวลต์นะครับห้าสิบเจ็ดโวลต์แล้วก็ห้าสิบเจ็ดคูณห้าสิบเจ็ดหารด้วยแปดโอห์มสี่ร้อยหกนะครับสี่ร้อยหกอ่าสี่ร้อยหกวัตต์ อาร์ เอม เอส ที่วัดออกมาได้แต่ละ channel จะได้ประมาณสี่ร้อย สี่ร้อยวัตต์ก็ถือว่าโอเคผ่านนะครับสำหรับการ test สเปคในกำลังขับที่แปดโอห์มถือว่าโอเคเลยนะครับค่าคลาดเคลื่อนนี่แทบจะไม่อ่าอันนี้เลยนะครับก็คืออยู่ในเกณฑ์ที่สูงกว่าสเปคที่โรงงานระบุมาคราวนี้เรามา test ที่สี่โอห์มสี่โอห์มผมก็แค่ขยับอ่าปากคีบตัวนี้เข้ามาตรงนี้โอเคนะครับดูที่สี่โอห์มกันโอ้มันพีคแล้วมันจะอยู่ อยู่ประมาณห้าสิบนะครับมันจะอยู่ประมาณห้าสิบ ห้าสิบโวลต์ คราวนี้เรามาเช็คดูห้าสิบ คูณห้าสิบ หารด้วยสี่ หกร้อยยี่สิบห้า นะครับหกร้อยยี่สิบห้าวัตต์ก็ถือว่าโอเค อ่าถ้าหากเราเอาแค่สี่สิบเก้าโวลต์เมื่อกี้ก็ยังได้เลยยังอยู่ในช่วงประมาณห้าร้อยกว่าก็ถือว่าโอเคนะครับอันนี้มันหกร้อย ยี่สิบห้าก็ถือว่าผ่านนะครับสำหรับการ test ที่สี่โอห์มของ Power Amp รุ่นนี้ก็ถือว่าการันตีได้นะครับกับการใช้งานก็คือในคลิปนี้ผมก็จีบยกเอามาวัดสเปคให้พี่ๆได้ดูกันนะครับว่าสเปคของตัว Power Amp ตัวนี้ทางบริษัท PROEUROTECH เอาเข้ามาใหม่เลยนะครับเป็นตัวซีรีส์ใหม่ล่าสุดเลยนะครับเป็น Power Amp สี่ Channel ถ้าหากท่านไหนนะครับเอาไปขับก็สามารถเอาไปขับไม่ว่าจะเป็น sub เสียงกลางอย่างนี้ได้เลยนะครับชุด สองคูณสอง สี่คูณสี่ ตรงนี้ก็ยังได้เลยนะครับถ้าสเปคประมาณนี้เดี๋ยวรอชมคลิปถัดไปเดี๋ยวผมจะพาไปทดสอบใส่ชุด สองคูณสอง กับ สี่คูณสี่ ให้ดูว่าน้ำเสียงของตัวนี้มันจะเป็นยังไงมันจะขับได้ไหมเดี๋ยวเราไป test กันแต่ว่าก่อนจะไปทดสอบเสียงผมจะพาดูข้างในของ Power Amp รุ่นนี้ว่าไส้ในน่ะมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันครับโอเคนะครับเราก็ถอดปลั๊กอะไรให้มันเรียบร้อยก่อนปิด scope เอาไปขับมอนิเตอร์อย่างนี้ก็สบายนะครับสำหรับชุดเล็กๆเราฟังในบ้านอย่างนี้ก็ยังได้นะครับตัวนี้ครับก็อย่างทุกคลิปนะครับที่ผมเคยทำก็คือผมจะแกะให้ดูเป็นแนวทางให้กับพี่ๆท่านไหนที่กำลังจะเลือกซื้อ Power Amp แล้วก็อยากดูข้างในนะครับก็คือผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าแอมทุกตัวที่ผมทำคลิปไปก็คือผมได้ทำการขออนุญาตแล้วนะครับถ้าเกิดว่าตัวไหนที่ผมทำให้ไม่ได้ก็คือไม่ได้นะครับมันก็เป็นความรู้อีกหนึ่งอย่างที่พี่ๆทุกท่านอาจจะบอกว่า ก็ดีบางท่านก็บอกว่าดีครับตัวนี้ในการแกะให้ดูนะครับอ่านะครับสำหรับท่านไหนนะครับ สนใจแอมรุ่นนี้ ราคาไม่แรงครับ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทโอเคอ่ะโอเคแกะออกละดูข้างในกันคราวนี้ นี่เลยนะครับวงจรข้างในของตัว Power Amp รุ่นนี้เป็นของแบรนด์ PROEUROTECH อาจจะคุ้นๆหน้าคุ้นๆตากันนะครับสำหรับวงจร ตัวนี้ก็คล้ายๆกับตัวที่เป็นตัวซีรีส์ตัว PROEUROTECH ตัวสอง Channel คล้ายๆกันนะครับแต่ผมลืมแล้วล่ะตัวนั้นผมเคยแกะให้ดูอยู่ พี่ท่านไหนอยากดูเปรียบเทียบก็กลับไปดูในคลิปนั้นได้ตรงนี้อ่ะโอเคครับด้านหน้าเอาตัวด้านหน้าภาพรวมก็จะมี volume นะครับเป็น volume เพิ่มเสียงลดเสียงมีอยู่สี่ตัว ข้างหน้าก็จะมีสัญญาณไฟอยู่สามเม็ดนะแต่ละ Channel ก็จะมี Signal ก็จะมีคลิปแล้วก็จะมี Protection ตรงนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิด อ่านะครับตัวด้านหน้าอย่างนี้รู้สึกว่าออกแบบสวยงามมากนะครับโครงสร้างอย่างนี้ครับดีไซน์นี่สวยงามมากฝั่งนี้นะครับฝั่งไฟ เอ ซี เข้ามาก็จะเป็นสายก็อยู่ประมาณน่าจะเบอร์เบอร์สองหรือเปล่านะ ก็เส้นใหญ่นะครับเป็นไซส์ขนาด หนึ่งจุดห้า นะครับแต่ข้างในมีสามเส้น โอเคเข้ามาผ่านวงจรบอร์ดนี้ บอร์ดฝั่งนี้คือบอร์ด soft start นะครับเป็นบอร์ด soft start ตรงนี้นะครับเป็น ชุดป้องกันตัวที่หนึ่ง ในกรณีที่เครื่องช็อตเครื่องอะไร แล้วก็ผ่านมาตรงนี้ก็จะเป็นบอร์ดนะครับ เมนบอร์ดของ class D แล้วก็ switching ก็คือในหนึ่งเมนบอร์ดตรงนี้จะมี switching อยู่หนึ่งชุด แล้วก็จะมีภาค output อยู่สองชุด แต่ละชุดนี่ก็จะเป็นสอง channel อันนี้ channel หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณนี้นะครับสำหรับชุด switching ก็จะใช้ capacitor สองตัวนี่ นะครับสองตัวก็ค่าอยู่สองร้อยโวลต์หกร้อยแปดสิบไมโครฟารัด นะครับ อ่าก็จะเป็นหม้อแปลง switching ตรงนี้ phase output เอ้ย phase switching มีสองตัวตรงนี้นะครับ phase switching ตัวใหญ่สองตัว ครับแล้วก็จะมีชุด ไดโอด output อยู่ตรงนี้ครับส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นชุด แบ่งครึ่งตรงนี้ตัดโป๊ะตรงนี้ก็จะเป็นชุด class D class D นะครับ บอร์ดหนึ่งมีสอง channel channel หนึ่งมีหนึ่งคู่นะครับ channel ละหนึ่งคู่ ตรงนี้เป็น MOSFET นะครับส่วนอุปกรณ์ในชุดนี้ก็จะเป็น เอส เอ็ม ดี ทั้งนั้นเลยนะครับเป็น เอส เอ็ม ดี ก็จะมีพวก R นี้อยู่นะครับ R เปอร์เซ็นต์นะครับส่วนมากนวัตกรรมทุกวันนี้ก็คือเขาจะย่อย่อลงไปในพวก ไอ ซี ทั้งหมดนะครับก็ก็เลยวงจรก็อาจจะนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้เล็กๆนะครับแต่ว่าเบอร์ไม่ลบนะ รู้สึกว่าเบอร์เบอร์ ไอ ซี เบอร์พวกไดโอดอย่างนี้เขาไม่ลบนะครับก็อาจจะซ่อมง่ายอยู่กับการ service จิ้มหาอย่างนี้พอได้นะครับพอพอหาอะไรได้อยู่แต่ถ้าลบเบอร์นี่ โอ้เสร็จเลยครับผมซ่อมยากครับถ้าลบเบอร์อย่างนี้หาเบอร์เบอร์เทียบยากถ้าเกิดอย่างนี้เราก็ ซ่อมได้ง่ายอยู่นะครับเพราะว่าจะหาเบอร์ได้ง่ายครับ โอเคครับมีชุด ป้องกันลำโพงด้วยนี่ไงนี่นี่มีชุดป้องกันลำโพงให้ด้วยนึกว่าอะไรตรงนี้ มีชุดป้องกันลำโพงอยู่ซีกหนึ่งของฝั่งหม้อแปลง switching ตรงนี้นะครับถือว่าการออกแบบวงจรสวยงามด้านหลังพัดลมมีสามตัว เป็น high speed นะครับตรงนี้จับตามอุณหภูมิหนึ่ง สอง สามอันนี้ก็เป็น speakon output นะครับ speakon output หนึ่ง สอง สาม สี่ฝั่งนี้เป็นเมนบอร์ด input สัญญาณเข้ามาก็เอาสัญญาณมาที่ชุด balance balance ก็น่าจะเป็นชุดนี่แหละที่เป็นกล่องดำๆ balance input channel A B C D อ่านะครับสำหรับด้านหลังครับก็จะมี input เนาะอยู่ฝั่งนี้ก็จะเป็น input หนึ่ง สอง สาม สี่ มีปุ่มอะไรบ้างนะครับจะเป็นสเตอริโอแล้วก็ parallel นะครับทั้งสองปุ่มครับเป็น channel หนึ่ง สอง กับสาม สี่ กดลิงก์กันได้ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีพัดลมพัดลมพัดลมอันนี้ก็จะเป็น speakon output channel ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นแบบ speakon อันนี้ก็เป็นปลั๊กไฟ ก็น้ำหนักครับไม่เยอะครับหิ้วไปงานอย่างนี้ได้สบายนะครับใช้งานทนทานนะครับ อ่าก็ดูในเรื่องของ load ที่เราเอามาใส่ใน power amp นะครับเพื่อให้เหมาะสมขับที่ประมาณสี่โอห์มกำลังดีหลังจากที่ผมทำการเปิดฝาให้ดูแล้วอธิบายไปแล้วเดี๋ยวผมจะพาไป ทดสอบฟังเสียงกันว่าน้ำเสียงตัว Power รุ่นนี้นะครับมันจะแรงสักแค่ไหนมันจะขับเซตประมาณไหนได้เดี๋ยวมีคำตอบให้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่เข้ามาชมแล้วนะครับช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับราคาหนึ่งเครื่องอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะสี่ Channel แปดพันห้าร้อย บาทนะครับถ้าท่านไหนสนใจสนใจ Power Amp รุ่นนี้ก็ติดต่อสอบถามที่ร้านฮิปโปได้หรือไม่สะดวกนะครับมาที่ร้านก็ใน Lazada Shopee ก็มีจำหน่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ของ Hippo Audio นะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ